เรื่องนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเปรต หรือผีจำพวกที่อยู่ต่ำที่สุดในขุมนรกที่ลึกที่สุด เชื่อกันว่าผู้ที่ทำบาปหนาชั่วช้ามากเช่น ฆ่าบุพการี เผาวัด เผาบ้านเรือนผู้อื่น พอตายไปแล้วจะต้องมาเป็นเปรตชดใช้กรรม ปัจจุบันคนไทยมีประเพณีเกี่ยวกับการให้ทานแก่เปรต แต่ที่โด่งดังและมีเสียงร่ำลือว่าเฮี้ยนมาก น่าจะเป็นพิธีชิงเปรตของภาคใต้ การชิงเปรตเป็นการอุทิศส่วนกุศลไปให้ทั้งผีเปรตที่เป็นญาติพี่น้องของตนเอง และที่ไม่มีญาติด้วย โดยชาวบ้านจะนำอาหารไปตั้งไว้บนห้างร้านสูงๆเพื่อให้เปรตมากิน ขนมที่นิยมนำมาให้เปรตคือ ขนมลา ขนมพอง ขนมบ้า ขนมเบซัม รวมถึงมีของแห้งที่ใช้เป็นเสบียงด้วย เช่นข้าวสาร หอม กระเทียม พริก เกลือ เป็นต้น บนห้างร้านที่ตั้งเครื่องให้เปรต จะมีสายสิญจน์วงล้อมไว้รอบ และต่อยาวไปจนถึงพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ในวิหารที่เป็นที่ทำพิธีกรรม โดยสวดบังสุกุลอัฐิ หรือกระดาษเขียนชื่อของผู้ตาย ส่วนใครที่อยากเห็นผีเปรตสักครั้งในชีวิต แนะนำว่าให้ลองดูในวันชิงเปรต ซึ่งวิธีการที่จะเห็นผีเปรตทำได้โดย เตรียมข้าวต้มมัด 3-4 มัด จากนั้นนำเชือกฟางมาผูกข้าวต้มมัดไว้รอบเอว เดินทางไปที่โบสถ์ในวัดที่ขึ้นชื่อว่ามีเปรตขอส่วนบุญอยู่ เดินพนมมือวนรอบโบสถ์ 3 รอบทวนเข็มนาฬิกา แล้วหันหลังให้โบสถ์ จากนั้นเดินออกจากวัด พอพ้นเขตวัดให้หันกลับมามองหลังคาโบสถ์ เชื่อกันว่าจะเห็นเปรตยืนค้ำหลังคาโบสถ์อยู่